วันนี้ OAT SUKE Channel จะนำรูปวาดในสมัยปี 2005 ที่ผมได้รางวัลที่ประเทศสิงคโปร์มาปั้นเป็นโมเดลให้เพื่อนๆดูนะ จะเป็นยังไงไปชมกันได้เลย เตรียมลวดอลูมิเนียมสำหรับทำโครงของน้องอีกานะครับ ผมดัดลวดให้เป็นลักษณะท่ายืนตรงก่อน จากนั้นก็เหลือเท้าไว้เยอะๆหน่อยนะฮะ แล้วก็เอาเสียบไปกับฐาน พร้อมดัดลวดให้เป็นท่าทางตามที่เราชอบได้เลย ผมใช้ลวดอลูมิเนียมเบอร์เล็กนะครับ ดัดให้เป็นรูปปีกค้างคาวก่อน จากนั้นก็นำมาเชื่อมติดกันด้วยด้ายและกาวร้อนนะครับ ไอเทมใหม่ในครั้งนี้ของเราก็คือ liquid polymer ของนารานะครับ เป็นดินโพลิเมอร์แบบเหลว แล้วเราก็เท liquid polymer ลงไปบนกระดาษไข จากนั้นเราก็นำลวดไปวางนะครับ แล้วก็เอาพู่กันเกลี่ยในส่วนของ liquid polymer ให้ทั่ว จากนั้นเอาไปอบในเตาอบเป็นเวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ เราก็จะได้ปีกที่มีความยืดหยุ่นดัดงอได้ เมื่อทำครบทั้งสองข้างแล้ว เราก็นำไปติดกับลำตัวได้เลย ใช้กาวและด้ายเหมือนเดิมนะ ผมใช้ดินโพลิเมอร์ของ Super Sculpey แบบ Firm นะ จากนั้นก็แปะดินไปให้ทั่วตัวเลยนะครับ ปั้นแบบคร่าวๆไปก่อน แล้วก็ค่อยๆลงรายละเอียดในเรื่องของมัดกล้ามนะ จากนั้นก็ค่อยเกลี่ยดินให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อได้รวมๆตามที่เราพอใจแล้ว เราก็ค่อยๆใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่น กล้ามหน้าท้อง มัดกล้ามต่างๆ จากนั้นพอได้ตามรูปแบบที่เราชอบแล้ว เราก็ค่อยเกลี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับ ผมถอดหัวอีกาออกมาปั้นเพื่อให้รูปทรงกะโหลกคล้ายๆกับอีกานะครับ จากนั้นก็นำหัวกลับไปติดกับส่วนลำตัวเหมือนเดิม แล้วก็ทำการเกลี่ยดินทั้งหมดให้เข้ากันด้วยนะครับ ปั้นปากบนและปากล่างนะครับ ด้วยการค่อยๆรูดปากจากดินทรงกระบอก ดึงให้ด้านปลายปากมันแหลมๆเลย แล้วก็ค่อยๆใช้สันนิ้วบีบให้เป็นส่วนสันของปากได้เลยนะครับ พอได้ตามที่ต้องการทั้งสองชิ้นแล้ว เราก็นำปากเสียบไปที่ไม้จิ้มฟัน แล้วก็นำไปจิ้มกับส่วนหัวได้เลย ตอนจิ้มเข้าไปกับหัวนะครับ ก็ยังไงยั้งมือหน่อยละกัน เดี๋ยวระวังหัวมันจะเสียรูปเอานะ ใช้เครื่องมือหัวบอลนะกดลงไปที่เบ้าตาทั้งสองข้างเลยนะครับ จากนั้นผมก็ทำตาของอีกาด้วย epoxy รอไว้แล้ว แล้วก็นำตา epoxy ที่แข็งแล้วยัดลงไปที่เบ้าตาที่เราเจาะรูไว้แล้วได้เลยครับ ปั้นดินโพลิเมอร์เป็นเส้นนะแล้วก็นำเอามาล้อมดวงตาได้เลย จากนั้นเกลี่ยดินเพื่อทำในส่วนของเปลือกตานะครับผม ผมเลือกใช้เครื่องมือเข็มคู่ที่ทำขึ้นเองนะในการเขียนเส้นขนต่างๆบนหัวอีกานะครับ ในส่วนของหัวจะเป็นเส้นขนเล็กๆผมเลือกที่จะใช้เครื่องมือเข็มนะครับแต่ในส่วนของแผงคอนั้นน่ะผมจะทำการปั้นขนเป็นช่อและนำไปติดเข้าด้วยกันนะ ต่อมาก็นำดินโพลิเมอร์ที่เป็นแผ่นนะครับมาหุ้มไว้ที่แกนนิ้วที่เราขึ้นโครงเอาไว้หุ้มให้ครบทุกนิ้วเลยนะ ผมทำเล็บจาก epoxy นะครับแล้วก็นำมาติดกาวเข้ากับลวดนะจากนั้นก็เอาไปประกอบเป็นเท้าและมือได้เลย รีดเส้นดินให้แบนเลยนะครับจากนั้นเราก็เอา Art Knife เนี่ยมาตัดให้ได้ขนาดที่เท่าๆกัน แล้วก็ทาโพลิเมอร์ softener ไปที่ตัวเท้าให้ทั่วเลยนะครับ นำดินที่หั่นไว้มาแปะเพื่อทำในส่วนของเกล็ดที่เท้าแล้วก็นิ้วมือนะครับ ต่อมาผมใช้เครื่องมือหัวเข็มนะวาดลวดลายของช่วงขาให้เรียบร้อย จากนั้นก็ทำการอบอีกาให้แข็งแล้วก็ไปทำสีกันต่อเลย ผมใช้สีขาวด้านเพื่อรองพื้นในชั้นแรกก่อนเลยนะครับ ผมใช้สีแดงสูตร enamel นะครับดีดไปให้ทั่วตัวงานเลยเพื่อที่จะทำจ้ำเลือดใต้ผิวหนังให้กับโมเดลของเรานะครับ แล้วก็ใช้สีเนื้อผสมทินเนอร์ให้จางๆหน่อยเลยนะครับเพื่อทำการพ่นคลุมบางๆจนกว่าจะได้สีเนื้อตามที่เราต้องการแต่ว่าอย่าไปพ่นให้ทึบเกินไปนะครับเพราะว่าจะกลบ texture สีแดงบนผิวที่เราทำไว้หมดเลย เอาที่พอดีนะ จากนั้นก็นำสีเนื้อในเฉดที่เข้มขึ้นนะพ่นตามร่องมัดกล้ามได้เลยแต่ว่าผสมทินเนอร์จางๆหน่อยนะครับจะได้คุมสีง่าย ผมเลือกใช้สี Contrast Skeleton Hole นะเป็นสีเหลืองแล้วก็ทาคลุมไปที่ก้านปีกทั้งหมด กำหนดสีเข้มอ่อนได้เลยนะตามจำนวนรอบที่เราทานะครับ ต่อมาก็เป็นสีดำ Abaddon Black นะทาไปในส่วนขนเกราะแขนแล้วก็เท้าที่เป็นสีดำทั้งหมดให้ทั่วบริเวณเลยนะครับ ตอนทาเนี่ยเลือกขนาดพู่กันให้เหมาะกับพื้นที่งานด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะเกินเส้นเอา ผมใช้ Leviathan Blue ที่เป็นสี contrast น้ำเงินนะ ทาลงไปบนส่วนหัว เพื่อให้สีดำที่ลงไว้มีประกายสีน้ำเงินขึ้นมา แล้วก็ทำการจำลองแสงตกกระทบสีม่วงตามที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ ด้วยสีม่วงสูตร enamel ผสม enamel จางๆนะ แล้วก็ทาในส่วนที่คิดว่าแสงจะตกกระทบลงมาบนผิวหนัง แล้วก็ส่วนต่างๆนะครับ ผมใช้สีน้ำตาลอมเหลืองพ่นคลุมให้ทั่วตัวฐานเลยนะครับ แล้วก็รอสีแห้งนะ แล้วก็มาพ่นสีในชั้นถัดไป จากนั้นนำสีดำมาผสมให้เฉดเข้มขึ้นอีก step หนึ่ง แล้วพ่นลงไปตามร่องของหินให้ทั่วตัวงานเลยนะครับ แล้วผมก็ใช้การ dry brush สีขาวนะ จากนั้นก็ปัดสีขาวในส่วนของหัวกะโหลก แล้วก็เศษหินให้ทั่วตัวงานได้เลย ต่อมาก็ใช้สี contrast Skeleton Hole แล้วก็ Leviathan Blue นะ ลงไปตามซอกของงานอีกหนึ่ง step แล้วก็รอสีแห้งได้เลยนะครับ เราจะได้งานที่มีมิติขึ้นมาอีกประมาณนึง step สุดท้ายก็ทำการพ่นคลุมตัวงานเพื่อกำหนดแสงด้วย Clear Violet ก็เป็นอันจบงานได้แล้วนะครับ จากรูปวาดเมื่อ 19 ปีก่อนนะ อีกาผมก็ได้มีกายเนื้อสักที หน้าตาของผลงานชิ้นนี้จะออกมาเป็นยังไง ไปรับชมกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบมนุษย์อีกาของผมกันบ้างหรือเปล่า มีอะไรสามารถสอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ